สวัสดีค่ะ คนรักไม้ชวนคุยค่ะ วันนี้เราพามาเรียนนะคะ โต๊ะ DIY ตัวนี้ค่ะ โต๊ะตัวนี้นะคะ มี top เป็นไม้คล้ายเอชมากุลามิเนตแล้วก็ขาเนี่ยเป็นไม้จริงนะคะ อยากรู้ว่าจะมีขั้นตอนยากง่ายยังไงนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลย พี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มวันนี้มาสอนทำโต๊ะตัวนี้หน่อย
ับ
เพราะวันนั้นเรา
ครับ
สอนนักเรียน DIY เนาะไปเนาะคือใช้เวลา1วันพอดีเลย
ครับ
แต่เราอยากรู้ว่าขั้นตอนจริงๆเนี่ยถ้าเริ่มทำโดยละเอียดเนี่ยมันเริ่มยังไงคะ
ครับ เริ่มทำ เขาจะเริ่มเขาจะแต่งตู้วงกลมนี่ก่อนครับ
เราจะต้องทำฐานก่อนเนาะ
เราต้องทำพื้นฐานก่อนเขาจะ
ทำที่ฐานก่อนฐานกลมๆอย่างนี้มันเป็นกลมๆอย่างนี้ได้ยังไง
มันเป็นกลมๆอย่างนี้เขาจะเอาแผ่น ตอนแรกแผ่นมันแผ่นไม้มันจะเป็นอย่างนี้เนาะครับเนาะ
โอเค ตัวนี้คือแผ่นไม้พาราประสาน
ตอนนี้คือแผ่นไม้พระประสาน
ตัวนี้ก็หนาประมาณ3เซนเนาะ
3 เซนครับ
วัสดุคือข้างในเนี่ยเราใช้พาราประสานเอา
ครับ
แล้วเราก็ทำตัวนี้เนาะไม้วงกลมตัวนี้
ทำตัวนี้ไม้วงกลมตัวนี้เป็นแบบของมันครับ
อ๋อทำแบบออกมาก่อน
ทำแบบออกมาก่อน
ซึ่งพอจะตัดแบบนี้ต้องใช้อะไรในการตัดอ่ะ
จิ๊กซอว์ครับ
อ๋อโอเค ใช้เครื่องมือคือใช้จิ๊กซอว์ตัดตรงนี้มาแล้วก็ตัดให้มาเป็นแบบนี้ก่อน
เครื่องมือจะจิ๊กซอว์ตัดเลยครับ แล้วก็ตัดมาเป็นแบบ
เสร็จแล้วก็มาทาบ
เสร็จแล้วก็มาทับ
กับไม้จริงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้อะไรตัด วาดออกมาก่อน
วาดออกมาก่อนไล่แบบนี้แล้วเขามาเจาะ ทะลุตัวนี้เขาเอาจิ๊กซอว์เดินข้างในก่อนครับ
อ๋อโอเค
ถ้าเดินข้างในเสร็จปุ๊บจิ๊กซอว์ตัดก็ได้ครับ
ถ้าเป็น DIY ส่วนใหญ่เขามีจิ๊กซอว์เราใช้จิ๊กซอว์เนาะ
จิ๊กซอว์ครับ น่าจะเป็นจิ๊กซอว์มากกว่าง่ายกว่าครับ
ปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราต้องทำ2ชิ้นใช่ไหม
2 ชิ้นครับ
อ๋อเพราะว่าตัวนี้มันจะต้องมียึดล่างยึดบนเนาะ
ข้างล่างข้างบนครับ
ตอนนี้เราดูมันเหมือนไม้จริงเนาะแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่จริง
มันข้างในมันกลวง
ข้างในมันโกงครับ
ตัวนี้เราเปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
เดี๋ยวเราลองดูวิธีประกอบโอเค
ตัวอย่าง แล้วก็เอาไปตัดไม้ตัวนี้ขามันครับ
ตัวนี้เป็นฐานมันเป็นฐานขาตัวยึด
ผ่านมันผ่านตัวล็อกมันครับ
ตัวนี้ก็เป็นไม้พาราประสานเหมือนกันใช่ไหม
พระประสานเหมือนกันครับ
3 เซนเหมือนกัน แสดงว่าก่อนที่เราจะออกมาเป็นโต๊ะตัวนี้เราต้องวาดแบบมาก่อนเนาะ
ก้อนแบบออกครับ
ว่าเราจะใช้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ของฐานใช่ไหมจะใช้ความสูงเท่าไหร่
ครับ
อย่างตัวนี้ความสูงเท่าไหร่
ความสูงประมาณ50ครับ
ประมาณ50เซนทั่วไปโต๊ะกลางจะประมาณ 50 เซน
50 เซนตัวกลางประมาณ50 เซนครับรวมกับแผ่น
โอเคพอได้ตัวนี้2 ชิ้นแล้วปุ๊บแล้วก็ตัดไม้ตัวนี้ให้ได้กี่ชิ้น3ชิ้น
บนสองแล้วก็มาใส่ 3 ชิ้นครับ
อ๋อ เพื่อความสมดุลใช่ไหมตัวนี้เหมือนเป็นการทำโครงมันไว้ใช่ไหม
ครับ
โอเคแล้วระยะตรงนี้น่ะเราแบ่ง3 เลยปะ
ระยะตรงนี้เขาแม่ง3ครับ
อ๋อแบ่ง3 เลย
พอดีถ้าเขาเวลาเขาตัดไม้อัดเสร็จเขาจะ ขีดไม้อัด เพื่อมันได้ 3โซนเขามาร์กไว้เขาสัญลักษณ์ไว้ครับเขาจะประกบตรงนี้
3ส่วน ประกบตรงนี้ เราก็จะได้ระยะของมันพอดีอ๋อ
เราก็จะระยะของมันเขาจะขีดตามตัวนี้เลยครับ
ก็คือมันจะแบ่งได้สัดส่วนคือเหมือนกับมันจะสมดุลพอดีถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่แบ่งให้มันสมดุลไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราติดตั้งไปแล้วมันจะมีปัญหา
ครับ มันจะมีปัญหามันจะเอียงมันจะโยกครับ
มันจะโยกใช่ไหม นี่ไง ก็คือระยะนี้เลยใช่ไหมคะ โอเค วิธีการยึด
ประมาณนี้ครับ
สมมติวิธีการยึดของเราก็
จ่อน้ำก่อนครับน้ำของเขาจะยื้อสกรูเลยครับ
ไหนขอดูหน่อย นี่ให้ดูตรงนี้นะคะตรงนี้เราต้องมีการเจาะนำก่อน เพราะว่าการเจาะนำเนี่ยมันช่วยในการไม่ทำให้มันไม้แตกเนาะ
ไม่แตก
เจาะนำก่อนเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัว สกรู
สกรูยืดเลยครับ
เกลียวปล่อยยึดเนาะ
ปล่อยยืด
ยึดทั้ง3อันเลย
ประสาน
ขั้นตอนต่อไปที่เราอยากจะให้มันเป็นคล้ายๆเป็นซี่ๆแบบนี้เนาะลาย modern แบบนี้มันก็ต้องมาจากไม้ใช่ไหมพี่
ไม้
ไม้ขนาดเท่าไหร่
มาจากไม้ขนาด นิ้วคูณนิ้วครับ
อันนี้เนาะ
ครับ
นิ้วคูณนิ้วเนี่ยปกตินิ้วคูณนิ้วพอใส่เสร็จแล้วมันจะได้เหลือประมาณ
ใส่เสร็จแล้วประมาณ6 หุ่นครับ
6 หุนหรือว่าประมาณสัก2 เซนเนาะ
2 เซนครับ
ประมาณ 1.8 หรือ2 เซนนี่แหละนะคะเสร็จแล้ว
ใส่สี่เหลี่ยม
ค่ะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราอยากจะให้มันเป็นอย่างนี้ทำยังไง
เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเอา ไปลบมุมครับเอาล็อตเตอร์เลยครับ
ปกติถ้าเป็น DIY เขาจะใช้เราเตอร์เนาะ
ล็อตเตอร์ครับ
อ๋อใช้เราเตอร์เดินเป็นข้างๆเดินปืด
ครับ
แล้วก็ปืดด้านนี้
แต่ถ้าตีโรงงานเอามันมีเครื่องใหญ่ใส่เครื่องใหญ่ครับ
แต่ถ้าเรามีตัวตีคิ้วอยู่แล้วเนาะเราเตอร์ที่เป็นเครื่องใหญ่ตีคิ้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยเป็นแท่งอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็นงาน
ครับ
DIY อาจจะต้องเดิน2 รอบ
เดิน2 รอบล็อตเตอร์ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะตีเส้นยาวก่อนเนาะ
ไว้มาตัดมือตัดที่หลังครับบล็อกตัด
บล็อกตัดแบบนี้ ก็ใช้เครื่องตัดองศาเนาะ
แล้วเข้ากันเลย ครับ
ตัดปุ๊บ
เพื่อเขาใส่ความสูงพอดีครับ
ได้ความสูงพอดีไหม อ๋อจะได้ความสูงพอดีซึ่งอันนี้ก็คือ50 เซน
50 เซน
แล้วตอนเรายึดกับตัวนี้ล่ะ พี่หนุ่มเราใช้วิธีการยึดแบบไหน
วิธีการยึด
จะได้ฉากไหมเงี้ยเราจะจับยังไง
เราตั้งฉากก่อนนะเวลาเขายื้อตัวนี้เซตปุ๊บเขามาตั้งฉากตัวเร็ว
โอเค
ให้มันได้เลย
เริ่มต้นตัวแรกก่อน
เริ่มต้นตัวแรกให้มันได้ฉากเลยครับ
โอเคต้องใช้การเช็คฉากด้วยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเอียงไปแล้วมันเอียงไปหมดเลย
ครับ เอียง ไปหมดเลยครับถ้าไล่ฉากปุ๊บเอาติดกาวแล้วเทคยิงแม็กเลยครับ
โอเคเริ่มจากตัวนี้ ใช้กาวลาเทคยิงตรงนี้ก่อนทั้งสองด้านเสร็จแล้วก็ยิงแม็กเฉลี่ยงเข้าด้านข้างเลยเนาะใช้แม็กเบอร์อะไร
ครับ ของด้าน ยิงแม็ก ครับ เบอร์30เลยครับ
RF 30นะคะโอเคแล้วก็ติดกันไปอย่างนี้เรื่อยๆสรุปว่าระหว่างกันนี้ก็ต้องยึดกันด้วยแล้วใช้กาวด้วยไหม
มันจะได้ ติดกันไปอย่างนี้ก็ให้มันติดกันเลย ครับยึดกันด้วยใส่กาวเลยครับ
อ๋อใส่กาวด้วยคือ
ใส่กาวนี่
การงานไม้เนี่ยจะต้องใช้ทั้งกาวแล้วก็ใช้ทั้งแม็ก
ครับ
เนาะ
ส่วนว่ากาว มากกว่า
กาวมากกว่ากาวจะเป็นตัวยึดมากกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นกาวเบอร์
กาวมากกว่ากาวเป็นตัวยืดมากกว่าครับ
9,000 เนาะเป็นกาวที่สำหรับงานเฟอร์นิเจอร์นะคะแล้วเราก็ไล่ติดไปเลย
ครับเบอร์ 9,000 ไล่ติดไปเลยครับ
จนครบ
จนครบ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเต็มเลยครับ
โอเคจนนี้ได้รอบเลยโอเค
ไปรอบเลย
เสร็จแล้วแสดงว่าตัวนี้ฐานเราเสร็จแล้วเนาะ
ฐานเสร็จ
ต่อไปตัวนี้ล่ะ
ต่อไปครอบครับ
ตัว top ด้านบน top ด้านบนเดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันมันต้องทำมาจากอะไร วัสดุตัวนี้นะคะก็คือข้างล่างนี้เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะเป็นไม้เนื้อแข็งที่เป็นกลุ่มที่เอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์เนาะ
ครับ
ตัวฐานข้างในเป็นพาราประสานนะคะแต่ส่วน top ของเราเนี่ยเราใช้เป็น
เจ้าของเราใจ XMR ครับ
HMR นะคะไม่อัดกันชื้นนะคะก็คือ MDF กันชื้นนี่เองหรือไม้เขียวเนาะที่เขาเรียกกันนะคะ ทีนี้การที่เราจะตัดให้เป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางของโต๊ะเมื่อกี้คือเท่าไหร่นะ เส้นผ่าศูนย์กลางของมันเท่าไหร่
80ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นรัศมีคือ40 เซน
รัศมี 40 เซน
โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นงาน DIY จะใช้อะไร
งาน DIY
ใช้เราเตอร์เล็ก
เราเตอร์ตัวน้อย
แต่พอดีโรงงานของเราจะมีเราเตอร์ตัวใหญ่ตัวนี้แต่เราอยากทำให้มันเป็นวงกลมอ่ะ วิธีการทำให้เป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางแบบนี้เนาะ
ครับ นี่สิกลางตรงนี้ ถ้าจักแต่ละเม็ดมา
โอเค
40 เซนเลยครับ แผ่นเขามัน80เขาใส่40เขาผ่าศูนย์กลางครับ
ใช่ ค่ะ
40 เซน
เราก็เจาะมันตรงนี้
เข้าไปโป๊ะเอาศูนย์กลางเลย
เหมือนทำศูนย์กลางตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ขีด
ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเขาขีดเลยครับ
เราไล่ขีดตามนี้อ๋อโอเค นี่คือเป็นแบบวิธีเบสิก นะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
นะคะเราใช้ปากกาขีด
ใช้ปากกาขีด
เรียบร้อย
80เลยครับ
ก็คือเราต้องการ top เนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่80 เซนแล้วรัศมี 40เนาะเราก็ใช้วิธีการวาดวงกลมก่อนแล้วเราก็ใช้เราเตอร์ตัด
80 เซน
เพราะฉะนั้นสามารถใช้เราเตอร์เดินตามนี้ได้เลยก็ต้องนิ่งนิดนึงเนาะเดินไปหรือถ้าเราใช้เราเตอร์ตัวใหญ่ถ้าเรามีเราเตอร์ตัวใหญ่เราก็ทำตัวขาตัวนี้ใช่ไหม
พูดเลย ครับ ถ้าเป็นผมแปลงขาตัวนี้ไว้เลยครับ
แล้วเราก็ยึดเหมือนเดิมใช่ไหม
ส่วน ทำวงกลมอย่างเดียวครับเนี่ย
ค่ะ พอได้วงกลมออกมาแล้วเรียบร้อยปุ๊บก็คือถ้าเราได้แผ่นตัวนี้ตัดเรียบร้อยเป็นวงกลมปุ๊บเราเข้าไปยิงประกอบกับ
เอาไปยิงแบบตรงกลางเขายืดติดไปก่อนครับ
ยิงติดนี่ใช้อะไรยึด
ยืดติด สกรูเลยครับ
ใช้สกรูเลยเนาะความยาวประมาณเท่าไหร่
ประมาณนิ้วกึ่งครับ
นิ้วครึ่งแต่ตัวเนี้ย HMR นี่หนาเท่าไหร่
นิ้วกึ่ง 20 มิลครับ
20 มิลเพราะฉะนั้นก็ใช้นิ้วครึ่งนิ้วครึ่งก็ประมาณ35 35 38เนาะมันก็จะได้ทะลุ
20 มิล นิ้วครึ่ง 35 มันจะเลยทะลุเข้าไปเลยครับ
พอดีพอเรายึดติดเสร็จปุ๊บเราก็เอา ลามิเนตตัวนี้
ลามิเนตอันนี้ใส่กาวยางกาวเหลือง
ใช้เกายางหรือเขาเรียกเกาเหลือง
กาวเหลืองครับ
ก็คือทาทั้งสองส่วน
ทาทั้งสองโซน
ทาบริเวณ HMR ด้วยแล้วก็แผ่นนี้ด้วย
ครับ ทาแผ่นลามิเนตด้วย
ปล่อยจนแห้งใช่ไหมคะพอจับแล้วมันไม่ติดมือละ
ครับ
เราก็เอามารีดลง
แล้วก็มันรีดลง
เพราะฉะนั้นเราก็รีดก็ต้องให้อยู่ตรงกลาง center ของแผ่น
อยู่ตรงกลาง center ครับ
พอวางปุ๊บเรียบร้อยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่บนวงกลม
แม่นครับถูกต้อง
แล้วเราก็จะอยากจะตัดขอบมันทำยังไงใช้เครื่องมืออะไรในการตัด
ใส่ ลัตเตอร์ก็ได้ครับส่วนมากถ้าเป็นงานตีไว้ตะไบ
ตะไบได้ไหม ใช้ตะไบตัดก็ได้เลย
ตัดก็ได้ฉากก็ได้ครับ
ใช้ฉากก็ได้ตะไบก็ได้เราเตอร์ก็ได้ก็จะลบคมไป
ครับ ลบโคมไปเลยครับ
ก็จะได้ top ด้านบนเนาะเสร็จแล้วตัวนี้ล่ะ
ชอบนั้น อันนี้
ตัวนี้เราอยากจะเอามาปิดเอ็ดตรงขอบตรงนี้
ติด ขอบ เอาใหม่ให้หัน XMR ให้มันเป็นส่วนลามิเนตหมดครับเอานี่มาติดเลยครับ
โอเค ใช่ใช่ ค่ะเราต้องการให้งานมันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็ติดข้างบนก่อน
ติดล็อกวงกลมเลย ครับ ติดข้าง
เสร็จแล้วเราก็ติดขอบตัวนี้แต่ส่วนการตัดนี่ก็ใช้วิธีเดียวกัน
วิธีเดียวกันครับใช้ลัตเตอร์ครับตะไบ
ใช้เราเตอร์ก็ได้หรือว่าใช้ ตะไบก็ได้ฉากก็ได้
ได้ฉากก็ได้ครับ
โอเคในการตัด
ส่วนมากจะใช้ ลัตเตอร์ดีกว่าครับมันจะง่ายกว่า
เราเตอร์จะง่ายแล้วก็เป็นตัวเล็กกว่าเนาะ
ตัวเล็กกว่ามันจับง่ายครับ
ค่อยทำสีทีหลังเหรอ
ทำสีที่หลังครับ
แสดงว่าโต๊ะตัวนี้ก็คือปกติเนี่ยคือมันเราต้องการโชว์ลายไม้เนาะเราก็จะพ่นแบบกันยางพ่นแลกเกอร์ก็เป็นการใช้ภายในนะคะส่วนด้านล่างของ top ตัวนี้ก็ใช้เป็นการพ่นแลกเกอร์เหมือนกัน
ครับ
จริงๆตรงนี้ฟังก์ชันนะเราสามารถอยากทำให้มันเปิดได้เนาะ
เปิดได้ก็ได้ครับเอาเราต้อง
แต่เราจะต้อง ทำสวม
สม
สามารถ
ข้างใน
ทำฟังก์ชันตัวนี้ได้ให้แบบว่าอันนี้คือมัน fix เนาะมันถูกยึดไม้แบบนี้ถ้าเราอยากให้มันเปิดได้อะคำถามก็คือเราก็จะต้องทำฐานด้านล่าง
ครับ ต้องฐานทั้งนั้นนะครับ
แล้วก็ทำเขาเรียกว่าทำฝาข้างบนให้สามารถยกขึ้น
ครับ แม่นครับ
ได้แล้วก็วางได้เนาะให้ลงล็อกก็สามารถดัดแปลงได้สำหรับงาน DIY แบบนี้นะคะตัวนี้ใช้เวลา ทั้งวันเนาะตั้งแต่ 9 โมงจนถึง4 โมงเย็นแต่งานสีส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาต้องไปเก็บอีกทีหนึ่งเนาะเพราะสีต้องใช้เวลาในการให้แห้งนะคะก็ใช้เวลา1วันจบได้เลยแต่เราจะต้องมีการเตรียมวัตถุดิบ
ทั้งวันครับตั้งแต่9 โมงถึง 4โมงเลยครับ เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการทำงาน DIY ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการถอดแบบถอดขนาดแล้วก็เตรียมวัสดุก่อนที่จะเริ่มทำงานตัวนี้
ครับ
ถ้าขายจริงๆโต๊ะตัวนี้เท่าไหร่
ประมาณ2,500ได้
2,500 ถึง
ครับ
3,000 เนาะอันนั้นคือในกรณีที่แบบว่า
2,500ถึง 3,000 ครับ
ลามิเนตเรามีเศษเหลือนะแต่ถ้ามันเป็นทำใหม่เนี่ยน่าจะมี 3-4 พัน
ครับ ทำใหม่นั้น ครับ
นะคะตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานต้องบอกว่าแข็งแรงทนทานมากแล้วก็สามารถใช้ใน indoor ได้เป็นโต๊ะกลางสำหรับนั่งกินข้าวก็ได้เนาะวางของก็ได้นะคะโอเคขอบคุณพี่หนุ่มมากเลยนะคะค่ะโปรดติดตามคนรักไม้ชวนคุยนะคะในเวิร์กช็อปต่อไปนะคะแล้วเจอกัน